เวลาของเรานั้นเหมือนจะว่างแต่ก็ไม่ว่าง
เราไม่มี info อะไรเลย
ฮะ ฮะจบงี้เหรอนึกว่าแบบท่อนเมื่อกี้คือ bridge อะ <laughs> ที่เคยอยู่ ใช่ไหม
잠깐만요. 이거 맞출게요, 근데.
깍지 좀.
뭐예요?
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สายการบิน
แอร์หาทำ
เที่ยวบินที่
ต่ออีกงอไม่เอก
ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
อะไรก็ได้
โดยใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วแต่กัปตัน
ดิฉันทีน่า
ดิฉันรัน
ยินดีให้ความบันเทิงท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ มาเปิดเลยไหม
อุ๊ยพี่ที่น่าเราจะไม่พูดเกริ่นหน่อยเหรอคะ
เออเนาะเราต้องเกริ่นค่ะ เพราะว่ารอบนี้อาจจะต้องแบบเกริ่นยาวนิดนึง
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการใหม่ของเรานะคะนั่นก็คือรายการแอร์หาดูนั่นเองค่ะ
ที่ใช้ว่าแอร์หาดู เพราะว่าเรานั้นมีหลาย ๆ วงมากที่มีคน request มาหรืออะไรเงี้ย แล้วก็เราอาจจะยังไม่เคยทำ react ตกหล่นไปพอสมควรประมาณนี้ดีกว่า ช่วงที่ผ่านมามันมีวงใหม่ ๆ เดบิวต์ออกมาเยอะมาก ซึ่งเวลาของเรานั้นเหมือนจะว่างแต่ก็ไม่ว่าง <laughs> ก็เลยไม่ได้แบบทำ react ไปหลายวงเลย วันนี้ก็เลยจะมาเก็บตกกันมีทั้งหมดกี่วง
สิบวงค่ะ ก็จะมีวง JUST B OMEGA X มิแล Kingdom พี หนึ่งสี่หนึ่งเก้า เบหนึ่งเจ็ดสาม Drippin พี วัน Harmony Ghost Nine Treasure นะคะ
โลโก้เต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย ว้าวสิบวงค่ะ คือเราจะมามาราธอนนะคะ ดูกันไปตาแฉะๆว่าแต่สิบวงอะจะเรียงยังไงอะ
คือถ้าถามหนูนะให้หนูเรียงอะหนูอยากเริ่มจากวงที่แบบว่าเพิ่งเดบิวต์ใหม่แกะกล่องเลยพี่ทีน่า
ตามนั้นเลยได้หมดเรียงมาจัดมาค่ะ เราจะเริ่มกันที่วงแรกวงอะไรดีคะ
วงแรกค่ะเริ่มเป็น JUST B นะคะ ต้องพูดก่อนว่าเราไม่มี info อะไรเลย นอกจากรู้มาแค่ว่ามีน้องกอนอูที่มาจากรายการ ไอแลนด์นะคะ ซึ่งพี่ทีน่าก็
ไม่ได้ดู
ยังไม่เคยดูไอแลนด์ฉะนั้นเราก็จะไม่ได้มี info กันมากนะทุกคนค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
สิบสามล้านวิวนี่ใช่ย่อยอยู่นะ
มีเป็นแบบยาน้ำเงินแดง อุ้ยชุดดำดี
โอ้ ท่าที่แบบลงที่แบบ
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ยน้อง
พวกนี้อายุเท่าไหร่อ่ะน้องคนหนึ่งดูแบบเด็กมากอ่ะ
โอ้ใช่ไหม
เออเนี่ยแหละคนที่ตัวตัวเล็กกว่าคนอื่นอ่ะ
อ๋อน้องที่ตัวเล็กกว่าคนอื่นคนที่ตัวเล็กกว่าคนอื่นคือน่าจะน้องกอนอูแหละ
อ๋อ เนี่ยน่ะน่ะ
ใช่ไหมน้องที่เป็น center ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ คือไม่ไม่ใช่ว่า inner เด็กหรืออะไรเลยนะคือน้องแบบ inner ดูโตดูอะไรอย่างงี้มากเลยนะแต่ว่าหมายถึงว่าหน้าเขาเฉยๆอ่ะ หน้าเด็กอ่ะ
อืม
เออ โอ้ ยาสีน้ำเงินนั้นคืออะไรอ่ะ
จริงน้ำเงินแดงหนูสังเกตมาสักพักแล้ว
เออ
เนี่ยชอบท่าที่แบบ ลงไปแล้วแบบ
อืม จริง เหมือนเป็นท่าไม่รู้เป็นท่าขายหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าเป็นท่าที่ติดตามากอ่ะ
ใช่ใช่
ฮะ
ฮะ
ฮะจบงี้เหรอนึกว่าแบบท่อนเมื่อกี้คือบริดจ์อะฮะ
เหมือนจะมีต่อนะ เฮ้ยทำไมเขาทำเพลงน่าสนใจจัง
เดี๋ยวไม่แล้วเนี่ย Left Me Hanging อย่างเงี้ยแล้วคือเราก็รู้สึกว่าอยากไปดูต่อปะ
เหมือนแบบเออทิ้งปริศนาไว้อะไรอย่างงี้
หรือเพลงมันจบแบบนี้จริงดิ
นั่นน่ะสิ อุ๊ย พี่ทีน่าแต่หนูอยากดูประวัติน้องคนนั้นมากเลยอะขอเปิดหน่อยนะ ที่เราบอกกันว่าหน้าน้องแบบดูเด็กจัง หนูไม่แน่ใจว่าใช่น้องกอนอูไหม
ยังตกใจกับการจบเพลงแบบนี้ไม่หายเลยอะแล้วเราก็รู้สึกแบบอยากดูต่ออะ
ใช่ไหมมันค้างคานี่ใช่ป่ะพี่ทีน่าคนที่บอกว่าหน้าเด็กใช่ไหม
อ่า ค่ะ ไม่รู้มีอีกเปล่าอะคือพี่จำหน้าไม่ได้อะ
เดี๋ยวลองดู ใช่ปัญหาเราสองคนคือการจำหน้าคนนะทุกคน
น่าจะได้ แต่น่าจะใช่เพราะว่าเขาน่าจะตัวเล็กสุดปะ
ดีวายอุ้ยน้องคนเนี้ย เห็นมุมข้างอย่างเงี้ยคิดถึง ชานี เอส เอฟ ไน เลยอะ
อ่า
อ่ามักเน่สองพันสองอุ้ยคนนี้ตอนเห็นใน เอ็ม วี น้องคนเนี้ยที่ชื่ออะไรนะซังอูหน้าคมมาก
คนนี้เป็นมักเน่เหรอ
โอ้ยน้องแบบ มักเน่แล้วสูงสุดด้วยพี่หน้าใช่ไหมร้อยแปดสอง
ว่าสูงสุดด้วยอ่ะ แสดงว่าน้องคนนั้นที่หน้าเด็กก็คือเขาก็คือหน้าเด็ก
โอ้
แต่ว่า
โอ้ยเอ็นดูแต่ว่าอายุเท่ากันนะพี่หน้าแบบเออวัยวัยใกล้ๆกันอะไร
เกิดสองพันหนึ่ง เออ ใช่แต่ว่าเขาหน้าเด็กไม่แต่ดูในรูปเนี้ยไม่เด็กนะแต่ว่าตอนที่ดูใน
โอ้
เอ็ม วี อ่ะหน้าเด็กอ่ะไม่ใช่ว่าดูเด็กเกินเพลงนะแต่เป็นคนที่หน้าเด็กแต่แบบมีเสน่ห์อ่ะไม่รู้นะ somehow อ่ะคือเอาบอกตามตรงว่าเราอ่ะไม่ familiar กับใครในนี้เลยสักคน
จริง
แต่พอเห็นกอนอูขึ้นมาเราอยู่ๆมันสะดุดตาแต่แบบเออโดยรวมคืออายุไม่ได้ต่างกันก็คือเรียกว่าเป็นคนวัยเดียวกันเนาะว้าว แต่แบบจบแบบเมื่อกี้
ค้างคามากค้างคามากจริง
เดี๋ยว ค้างคาใจอ่ะไอ้ตัวแบบนี้จริงดิ
แต่เราจะค้างคาไม่ได้พี่หน้าเราเหลืออีกเยอะเยอะเลยแต่ว่าวงที่เพิ่งเดบิวต์มาเหมือนกันเนี่ยก็จะมีอีกวงนึงคือรันขอพูดก่อนว่ารันอะเห็นวงเนี้ยใน TikTok เยอะมากตอนนั้นน้องยังไม่ทันได้แบบมีเพลงเดบิวต์แต่หนูจะเลื่อนผ่าน TikTok หรอแบบเอ้ย OMEGA X คืออะไรก็เลยแบบลองไปดูอ๋อเขาเพิ่งเดบิวต์อะไรอย่างงี้ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองไปหาดูเพลงน้องๆกันนะคะ
โอเคไปไปต่อ
ไปดูกันเลย
อ่ะเพลงต้องผ่านหูอ่ะซาวตรงนี้คุ้นจังเลยอ่ะ
อุ้ยน้องคนเปิด เราจะไม่โดนตกใช่ไหม
เอาแล้ว
โอ้
กี่คนเนี่ยคนเยอะจัง
โอ้ยคนดูเยอะ
ทำไมคนนี้หน้าคุ้น หรือว่าคุ้นไปหมดเลยอะ
อุ้ย
ฉันว่าแกโดนตกแล้วแหละ
พี่หน้าหนูกลัวโดนตกมากเลยตอนเนี้ย
คือฉันดูจากลุคแล้วฉันรู้สึกว่าเป็นไทป์แกอะ แต่คำถามเอ่อคำถามแรกหลังดูจบเลยนะต้องไปหาให้พี่ก่อนว่ามีทั้งหมดกี่คน
ได้ หนูว่าสิบถึงสิบเอ็ด pattern ประมาณห้า
เออ
หนูขอเดาไว้เลย ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดคน
อืม
อุ้ย โอ้โห แรงเด้อ ไม่เราจะไม่โดนตกแล้วเราจะไม่โดนตกไม่อึ๊บ
คนละเรื่องกับวงเมื่อกี้อะ เดย์พร้อมกันแต่ว่ามีสไตล์ที่ต่างกันชัดเจนเลย
ใช่
อ๋อพี่หน้าหนูนึกออกแล้วเดี๋ยวหนูพูดแท็กทีม อุ้ยเซตนี้ดีเซตนี้ดี พี่หน้าหนูแย่แล้วอ่ะหนูแย่แล้วอ่ะหนูพูดเลย
<laughs> ใจเย็นๆนะ เหมือนวงนี้จะมีลูกเล่นที่ performance เห็นชัดกว่า แต่ว่าอีกวงหนึ่งเหมือนจะเห็น จะแบบว่าเขาเรียกนะ close up เป็น close up scene เยอะกว่า โอ้ วาร์ปไวมากอะแต่ก็คือแบบ เต้นมันมาก
จริง หนูตัวโยกกันได้ตอนเนี้ย
คือ แล้วยิ่งแบบคือก็เต้นกันมันอยู่แล้วอะแล้วการตัดต่อทำให้มันดูแบบ เหมือนแบบอยู่ในปาร์ตี้อะ
จริง
มีการเล่นสีแบบเหมือน ก็คือเป็น vibe มันเนี่ยแหละแต่ว่าพอเป็นฉากที่เป็นโทนสีแดงๆอ่ะมันจะเป็น feel แบบปาร์ตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นแบบว่าโทนสีฟ้ามันออกไปอยู่เหมือนแบบว่าให้ feel เหมือนหมาป่า
ใช่ใช่ พี่หน้าที่หนูจะพูดท้าย M V อะที่ตอนนั้นหนูพูดไว้ว่าหนูรู้แล้วว่าหนูจะพูดอะไรเกี่ยวกับวงนี้ ทุกคนเคยผ่านการเดบิวต์มาแล้วค่ะ สิบเอ็ด คนนั่นพี่หน้าถูกด้วย สิบเอ็ด คน
ไม่น่าล่ะเฮ้ยขอลองลองไล่ประวัติหน่อยว่าแบบใครบ้าง
ใช่
คือไม่รู้ว่า somehow คือรู้สึกว่าต้องเคยเห็นหน้าค่าตากันหลายคนเลยอะ แทดง
แท ดงอ่ะเริ่มมาปีเก้าเจ็ดแล้ว
ไอ้
ฮะ
คุณใช่แทดง <laughs> ทำไมคุณจัง
ทำไมพี่น่ารู้จักเหรอ
อ่าก็เนี่ยแข่ง Produce สองด้วยอ่ะ แล้วก็แข่งบอยยี่สิบสี่อ่ะ
twenty-four
อ่าใช
โอ้
่
เคยมีวงเก่าด้วยนะ คนต่อไปเซน คนนี้หรือเปล่าที่หนูสะดุดตาใน M V
ฉันว่าใช่ แต่ลองลองเลื่อนดู โอ
เก้้า
เป็นวงที่เคยเดย์กันมาแล้วหมดเลยอ่ะ
ใช
แบบโอ้ไม่น่าล่ะ
่
คือแบบไวท์ใน M V ไม่ได้ดูเป็นแบบเด็กเพิ่งเดย์เลยอ่ะ
น้องเยชานอ้าคนนี้คนนี้เออวันเดอร์ไนวันเดอร์ไนน้องคนเนี้ย
เยชัน <laughs> ที่เคยอยู่ที่โอพีใช่ไหม <laughs> แต่ที่แบบน้องควรจะอยู่กับ เอ็ม ซี เอ็น ดี อ่ะ
คือคือไปปีหน้า
แกน้องได้เดย์ฉันก็ว่า
มีคนจะร้องไห้แน่นอนดิฉันว่า
อ๋อย พอจบจากวันเดอร์ไนอ่ะแล้วอยู่น้องก็แบบออกจากค่ายอ่ะ ฉันก็คิดว่าน้องจะไม่เป็นไอดอลแล้วเว้ย
ก็ว่าอยู่ทำไมแบบชื่อนี้มันคุ้นหูจัง พี่ทีน่าเคยพูดชื่อแต่หนูอะไม่เคยดูหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออ๋อคุ้นหูมาจากเจนี่เอง <laughs> เจเคยพูดให้หนูฟังอยู่
เอ้ยเห็นหน้าหลายคนแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมหน้าคุ้นๆจังอ่ะเอ้ย ดีใจอ่ะ เฮ้ยตบมือให้กับวงนี้เลยอ่ะ คือแบบพอดูประวัติอะ get เลยอะว่าตอนแรกที่เราคิดว่าทำไมวงเนี้ยดูไม่มี vibe rookie เลยอะคือไม่ใช่อะไรนะนึกนึกออกปะว่าแบบไม่ใช่แปลว่า vibe rookie คือไม่เก่งหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าเสน่ห์เวลาที่แบบ present ออกมา มันจะเป็นคนละแนวกันนะแล้ววงเนี้ยมันให้ vibe แบบคนมีประสบการณ์อะ
feel ประมาณแบบเจนสนามปะเจ
ใช่ มันคือคนที่แบบเจนสนามจริงๆอะแล้วพอเห็นนะอ๋อ เออ ทั้งวงเลยจริงๆนี่ โอ้ย คือเอาจริงๆต้องปรบมือให้อ่ะ เพราะนึกออก
จริงพี่หน้าหนูบอกเลย ชอบอะคือหนูอะชอบไว้เพลงประมาณนี้ไง แล้วเปิดคนแรกเข้าไปตึ้งคือแบบ <laughs> ถึงบอกไงว่าดิฉันเริ่มกลัวใจตัวเองนะทุกคน ก็คือถ้าใครมี info น้องคนแรกแบบชัดๆ ก็อยากขายลงมาได้เลยนะคะ ลงมาเลยค่ะดิฉันพร้อมซื้อ
나도 나도 나 해보고 싶어. 나 어 왔다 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 왔다.
เออแต่คุณคะ ตอนเนี้ยหยุดแค่สองวงไม่ได้นะคะ เรายังมีวงต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ ลองไปดูวงต่อไปกันนั่นก็คือวง
วง